หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แคนดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มที่อุบัติเหตุทางรถยนต์ของบรูโน่ แฟร์นันเดส แฟนๆ หลายคนเป็นห่วง แต่เจ้าตัวไม่เป็นอะไรมาก และเดินทางมาซ้อมตามปกติ พร้อมลงเล่นพบลิเวอร์พูลในคืนนี้ อีกข่าวที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะแมนยูไนเต็ดอย่างคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าคนสำคัญประกาศผ่าน ไอ จี ว่าเสียลูกน้อยฝาแฝดผู้ชายไปหนึ่งคน ลูกสาวที่เกิดมานั้นเป็นพลังใจให้ครอบครัวได้ดำเนินชีวิตต่อไป โรนัลโดได้วิงวอนขอความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลายากลำบากนี้ ขอส่งกำลังใจไปให้จากพวกเราแมนยูสู้ตายครับ บทสัมภาษณ์ของลาฟลังนิกก่อนเกม นักเตะบาดเจ็บยังเหมือนเดิมจากสองเกมที่ผ่านมาคือลุคชอ เอดิสัน คาวานี่ สกอตต์แมคโทมิเน่ และเฟร็ด ลาเฟลวาลาเริ่มกลับมาทำกายภาพบำบัดกับทีมงานได้แล้ว นักข่าวถามถึงการที่ลิเวอร์พูลลงเล่นหลายเกมจะส่งผลต่อฟอร์มหรือไม่ รังนิกมองว่าอยู่ที่ยูไนเต็ดเองไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ของหงแดง คือถ้าจะลุ้นท็อปโฟร์ต่อไปต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ แม้สายตาคนส่วนใหญ่จะมองว่าทีมเป็นรองก็ตาม รังนิกเลี่ยงที่จะตอบเรื่องการประกาศแต่งตั้งอลิกเทนฮากบอกว่าเป็นเรื่องของบอร์ดบริหาร ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีม เราทำแต้มหลุดมือมาเยอะเกินไปในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ ต่อจากนี้ทีมต้องสร้างความคงเส้นคงวา เพื่อยกระดับในการลุ้นท็อปโฟร์ กุนซือปีศาจแดงหวังให้ลูกทีมเล่นให้รัดกุมยิ่งขึ้น รักษาสมดุลระหว่างครองบอลได้ ต้องเล่นเกมรุกและเกมรับให้ดีในการเจอกับลิเวอร์พูล ต้องเล่นให้เป็นระบบ เพื่อต่อกรกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ต่อกันที่นักเตะที่พลพรรคผีแดงแทบจะลืมไปแล้วอย่างอองโตนี่มักซาลครับ ลงเล่นไป สี่สิบ นาทีในเกมกับเรอัลมาดริดเมื่อสุดสัปดาห์ บาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกผลจบลงด้วยมาดริดชนะไป สามต่อสอง มอนชีผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่ายอมรับว่าการดึงอองโตนี่มาร่วมทีมในสัญญายืมตัวนั้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ดีใจที่ได้ลองเสี่ยง เราไม่ได้จ่ายเงินแพงอย่างที่หลายคนคิดในดีลนี้ เนื่องจากมีข้อตกลงกับยูไนเต็ด แม้ผลงานของเขาไม่ดีนัก แต่ก็ทำให้คนรอบตัวดีขึ้น เซบีย่าจะไม่ซื้ออองโตนี่มักเซลในดีลถาวร เขาจะกลับมาที่โรงละครแห่งความฝัน และสโมสรก็เตรียมจะหากองหน้าคนใหม่แล้วไม่ว่าจะขายอองโตนี่ให้ทีมอื่นได้หรือไม่ มาดูบทวิเคราะห์จากต่างประเทศมองว่าแบ็คทั้งสองฝั่งของยูไนเต็ดต้องพยายามยกระดับขึ้นมาหากหวังทีมจะทำผลงานได้ดีในเกมกับหงแดงคืนนี้ครับ นัดล่าสุดเดียโก้ดาโลกับอเล็กเตเลสมีปัญหาในเกมรับพอสมควร พวกเขาประกบตัวหละหลวมยิงตำแหน่งผิดพลาด ส่งผลอย่างมากต่อการเสียประตู นักวิเคราะห์มองว่าลาฟลังดิกมีทางเลือกไม่มากนักเพราะลุคชอยังไม่หายดี และเตเลสคงจะลงประจำการแบ็กซ้ายต่อไป ทางฝั่งขวาอาจจะเลือกคนที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเล็กน้อยอย่างอารอนบิซาก้า แม้ภาพรวมยังไม่ได้ดีทั้งคู่ทั้งแมงมุมและดาโล และมีการพูดถึงการปรับมาเล่นเซนเตอร์สามคนเหมือนกัน เพราะยูไนเต็ดไม่มีเฟร็ดและแม็กโทมิเน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ปัดกวาด พวกเขาอาจจะเลือกเอริกบายี่ลงมาช่วยวิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กควายซึ่งต้องรอติดตามก่อนเกมครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลของเจนครอปมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์กำลังสี่คนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปวกิลฟันไดและแอนดรูโรเบอร์สันกองกลางสามคนโจไดเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย และเตียโกอาคันทาร่าสามตัวด้านบนมีโมเมดซาร่า เดียโกโจตาและหลุยดิอาส แมนยูไนเต็ดของลาฟลังนิกมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูดาบิดเดคากำลังสี่คนอารอนบิซาก้า แฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ลินเดเลิฟ และอเล็กเตเลสกองกลางสามคนบูโน่แฟนเดส เนมันยามาติช และปอลป็อกบา ตัวลุกสามคนแอนโทนีอิลังกา มาคาสแรดฟอร์ด และจอร์ดอนซานโช เนื่องจากคริสเตียโนโรนัลโดเพิ่งจะเสียลูกน้อยไปน่าทำให้สภาพจิตใจไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นเกมสำคัญนี้ รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่มาร์ตินแอตกินสัน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี เอ อาร์ คือพอลเทียนี่ เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ สี่ ทุ่มเศษตามเวลาประเทศไทยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยัน here we go ดีลเอริกเทนฮากกับแมนยูไนเต็ดเสร็จสมบูรณ์ การประกาศอย่างเป็นทางการใกล้เข้ามาแล้ว ช่วงเวลาขึ้นอยู่กับเงินชดเชย สอง ล้านยูโร ที่ยูไนเต็ดจะจ่ายให้กับอาแจ็กซึ่งน่าจะมีการประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จากการยืนยันของนักข่าวดังหลายคน หลังการประกาศ here we go ให้แฟนๆสบายใจนั้น หลายสื่อก็นำข้อมูลนักเตะที่ตรงสเปค เหมาะกับแท็กติกของเอริกเทนฮากมาประกอบครับ สาม รายชื่อที่หลายเว็บไซต์บอกตรงกันเกือบหมด คนแรกคือคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูจากไลป์ซิกในวัย ยี่สิบสี่ ปี คนนี้มีข่าวมาตลอด สองถึงสาม สัปดาห์หลัง เล่นในทางมิดฟิลด์ตัวรุก รวมถึงกองหน้าตัวต่ำ บวกกับฟอร์มที่ร้อนแรงของเจ้าตัว อีกทั้งยังคล่องแคล่วและมีความเร็ว เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าปีศาจแดงต้องการเดินดิว พวกเขาต้องควักเงินพอสมควรเพราะนักเตะมีสัญญากับไลป์ซิกถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คนที่สองทุกท่านน่าจะทราบกันไปแล้วในคลิปเมื่อวานครับ อย่างดาวินนูเยส นอกจากความสัมพันธ์อันดีกับรุ่นพี่ในทีมชาติทั้งคาวานี่และฟอร์ลัน อีกปัจจัยสำคัญสำหรับการเลือกทีมต่อไปของนูเยสคือการได้ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยังไม่มีอะไรการันตีในดีลนี้ ว่ากองหน้าคนเก่งจะย้ายไปอยู่ทีมไหน แต่เขาคงจะย้ายออกจากเบนฟิก้าแน่ๆตามที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงาน และคนสุดท้ายปีกที่เทนฮากรู้คู่มือในการใช้งานอย่างแอนโทนี การเดินดีลกับอาแจกอาจจะไม่ง่ายเสมอไป แต่ก็คงง่ายกว่าหลายๆทีมครับ เพราะมีเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เป็นหัวเรือใหญ่ ตั้งแต่ดีลดอนนี่ฟานเดอร์เบกต่อเนื่องมาที่เอริกเทนฮาก ดีลนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่ต้องจ่ายไปในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับกับกองหน้าอายุน้อย ถ้าบอร์ดบริหารให้งบประมาณมากพอ บวกกับเงินที่ขายนักเตะไม่ตรงสเปคออกไปได้ การเดินดีลแอนโทนีก็มีลุ้นมากขึ้น เหมือนที่ไมค์เวอร์ไวเทียนหนึ่งจากเนเธอร์แลนด์ยืนยันตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนว่าเทนฮากหวังจะได้แอนโทนีและเยเรนทิมเบอร์มาร่วมทัพผีแดง สามคนที่รายงานในคลิปนี้เป็นนักเตะที่ตรงสเปคของเอริกเทนฮากครับ แต่จะคว้ามาได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง พลพรรคผีแดงชอบใครมากที่สุด หรือมีเป้าหมายอื่นนอกเหนือจากนี้พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ